วันนี้มีอัปเดตมาให้เพื่อนๆดูกันค่ะสำหรับเวทีการประกวด Miss Planet International ที่ Cambodia เขาบอกว่าตอนนี้มีการตระเตรียมสถานที่สำหรับการจัดเลี้ยงเหล่า Miss Planet แล้วที่จะไม่ซ้ำรอยเรือกับการประกวดเวที Miss Grand อย่างแน่นอน และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีประเด็นเรื่องการสวมชุด ไม่ว่าจะเป็นการนำชุดไทยไปให้เหล่าผู้เข้าประกวด Miss Planet เนี่ยใส่ในนครวัดดูสิเอาอีกละ แต่ก่อนอื่นมาขอนี้หน่อยเถอะสำหรับ Miss Planet International Cambodia ชุดล่าสุดของหล่อนเนี่ยนะคะ ดูก็รู้เลยค่ะ ว่าเลียนแบบ Miss Universe Thailand มา คือแบบว่าทั้งๆที่พยายามจะทำให้เหมือนกันแล้วนะ แต่อย่างว่าแหละ ก๊อปปี้ก็ทำได้แค่เกรดเพียงเท่านี้เอง ดูนะคะเขาคอมเมนต์ค่ะ ว่าชุดราตรีของเขาเนี่ยให้คะแนนสิบเต็มสิบเลย สวยมากๆ แต่สำหรับคนไทยค่ะเห็นแล้วแบบว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย บางคนก็บอกกาค่าพริก บางคนก็บอกว่าคล้ายกับซองขนมปูไทยเอ้ย อันนี้นี่แบบเหมือนมาก บางคนก็บอกว่าสิบ สิบ สิบหักหมดเลยไม่ใช่โชว์นะคะ บางคนก็บอกว่าขอโทษนะคะ อะไรเอามาติดเอาไว้ที่หน้าอกอะคะเพิ่งแปะเปล่าบางคนก็บอกว่าป้าช่วยเว้นช่วยคนลืมก่อนได้ป้า Miss Universe ไทยเพิ่งจะใส่สวยมาหยกหยกโอ้โหหล่อนนี่เรียกว่าแบบเป็นงานรีบเลยนะเนี่ย บางคนก็บอกว่าเองก็ชอบทำให้เขาด่าเนอะ <laughs> แล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะ บางคนบอกว่าเฮ้ยนี่มันชุดอินซีแดงหรือเปล่า ขึ้นกำแพงยัง <laughs> บางคนบอกว่าหุ้ยดูแล้วแบบว่าลิเกลิเก หงฟ้าเมื่อยล้ามาบอกเรา นี่แหละเป็นแบบนะไก่ย่างวิเชียรเวอร์แหมพวกเหม็นก็ไม่บอกล่ะว่าเห็นคนไทยเป็นไอดอลใช่ไหมบางคนบอกว่านี่แม่หล่อนคนนี้หล่อนหัวใจไก่ชนนะป่ะ <laughs> ดูออกมาห่านสีแดง บางคนบอกเฮ้ยนกกวักกะป่ะ หาจุดเด่นไม่เจอเลยอะคุณแม่ กลายเป็นแม่นกเป็ดน้ำจอมกอปะป่ะ หรือว่าจะไปเล่นหมอลำจ้าปีกนั่นนะคือปีกอะไรจ้าเหมือนกับปีกแมลงหวี่ <laughs> บางคนก็บอกว่ารสนิยมเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้จริงๆ และอันนี้ล่าสุดนะคะ พี่เมนเขาฝากมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับเวที Miss Planet มีการเตรียมพร้อมสำหรับ Miss Planet International แล้วสำหรับอาหารค่ำในมื้อนี้ ดูสิสถานที่นี้จัดแบบสวยงามเลยนะ พอๆกับคราวที่แล้วเลย ดูละกันว่าจัดแบบสวยงาม แต่อันเนี้ยเขาจองให้คนอื่นกินนะป้า <laughs> เดี๋ยวถึงเวลาจริงๆ จะต้องมีแบบว่าถ้วยโฟม แล้วก็มีแบบว่าเป็นขนมเส้นจุ้มจิ้มจุ้มจิบอะไรมาเหมือนเดิมแน่ๆ แล้วก็อาหารนี้ไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวก็มาดีไม่ดีนะ เอาผัดกระเพรามาลงจานหรือเปล่าก็ไม่รู้ โดยมีหลายคนนะเข้าไปแสดงความคิดเห็นมีคนไทยด้วย บอกอุ้ยแม่ดูอลังมาก อลังเวอร์ เป็นเวทีที่แบบจัดเลี้ยงนางงามดีที่สุดในตอนนี้ perfect อ่ะ ให้ฉิบฉิบฉิบเลย บางคนมาคอมเมนต์เป็นภาษาเขมรบอกว่านี่เพิ่งตั้งค่าวิดีโอหรือเปล่าเหมือนกับว่าเป็นวิดีโอเก่ายังไงก็ไม่รู้ ฉันว่าฉันเคยเห็นคลิปวิดีโอแบบนี้มาก่อนนะบางคนบอกว่าแค่เวทียังเป็นขนาดนั้น ฉันคิดว่างานเลี้ยงกินข้าวเนี่ยคงจะไม่ได้ดีกว่านี้หรอก แล้วก็มีต่างชาติมาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษนะบอกว่าระวังละกัน เดี๋ยวหน้ากล้องเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ เอาดีๆ ขายหน้าเขาหน้า แล้วก็มาดูกันนะคะสำหรับชุดที่ให้เหล่า Miss Planet International ใส่เนี่ย มาดูคือเขียนบรรยายได้น่าเกลียดมาก บอกว่านี่คือการประกวด Miss Grand International กับชุดเขมรแบบดั้งเดิม เอ้ย เรามาดูกันเถอะ นี่เหรอชุดเขมรแบบดั้งเดิม สะกดคำว่าสมปดเป็นปะสงสัยจะสะกดไม่เป็นแล้วเนาะ ทุกๆอย่างนี่จะต้องเอาสบายมาใส่หมดเลย แล้วก็ดูแบบว่านะ ขนาดนุ่งผ้าเนี่ย นุ่งถูกหรือเปล่า ผ้านุ่งที่เป็นผ้าถุงเนี่ย รีดหรือยัง เห็นชัดเลยว่ายังไม่รีด รับรองว่าสั่งมาจากประเทศข้างๆแน่นอน มาดูคอมเมนต์กันหน่อย มีหลายคนบางคนก็บอกว่านั่นไงฉันว่าละเป็นชุดไทยแบบฉ่ำเลยโดยครีเอเตอร์ที่ใช้ชื่อว่า เอ็ม พี ไอ Miss Planet เนี่ยก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าขอบคุณนะที่ขายชุดเขมรในเมืองไทย โอ้ยอยากจะขากทุยขากทุยไปสิบรอบ นี่มันชุดของใครคะ กรุณาคิดแล้วก็ไปเรียนหนังสือมาใหม่ บางคนก็บอกว่า โอ้ล่ะล่ะ so pretty แต่นี่ไม่ใช่ชุดของเขมรไม่ใช่หรอ บางคอมเมนต์นะก็เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ มีหลายๆคนมาคอมเมนต์บอกว่าสวย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูก็รู้ แล้วก็หลายคนมาคอมเมนต์บอกว่านี่คือไทยเดรส บางคนบอกนี่คืองานรวมตัวอบต.ปะ ขอบคุณแล้วกันนะ ที่ช่วยโปรโมทชุดไทย โอ้ยของไทยใจดีจังเลยนะเมเนี่ย ใครๆก็รู้ว่าเป็นชุดไทย คนไทยใส่ชุดไทยในเขมร มีน้องดินสอด้วยนะจ๊ะ เห็นละโอ้หลั่นลาไหมล่ะ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่า อ้าว ตกลงมีผู้สมัครกี่คนกันแน่ ทำไมอะเหลือเพียงเท่านี้เองหรอ ตกลงใครขโมยใครกันแน่ เป็นการแสดงแบบไหนกัน แล้วอินโดนีเซียไปอยู่ไหนเนี่ยโดยมีหลายคนเลยนะคะมาคอมเมนต์ เอ๊ะ อินโดนีเซีย สงสัยจะเชียร์อินโดนีเซียค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังมีคลิปวิดีโอนี้บอกว่านี่คือ Miss Planet ที่มาจากประเทศไทย แต่ว่าเธอใส่ชุดเขมรแบบดั้งเดิม โอ้ เห็นแล้วรู้สึกว่า สงสัยเขาน่าจะสะกดผิดมากกว่านะคะ คือคุณน้องเนี่ยโพสท่าสวยงามมากๆ อย่างว่าแหละ เดี๋ยวต่อไปนะ นครวัดจะต้องแบบว่าชื่อเสียงผิดไปแน่ๆ เพราะว่าเวลามาปุ๊บ คนก็จะถามหาแต่ไทยเดรส ไทยเดรส แต่มาหาไทยเดรสในอังกอร์เนี่ยนะ โอ้คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าประเทศแคนโบเดียเนี่ย เขาไม่ได้เป็นต้นกำเนิดของผู้ที่ประดิษฐ์คิดค้นไทยเดรสแบบนี้ที่มีสบายนะคะ กรุณาทำความเข้าใจสมัย เดี๋ยวมีหลายคนเลยนะเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้ บางคนก็บอกว่าขอบคุณนะคะที่ช่วยโปรโมทชุดไทย อันนี้คือถูกต้องค่ะ ถูกต้องเพราะว่าเป็นคนไทยที่สวมใส่ชุดไทย แต่ว่ามาโชว์ความงดงามอยู่ในอังกอร์วัดนั่นไง นางงามไทยมาใส่ชุดไทย ก็ต้องสวยมากเป็นธรรมดา นี่คือการโชว์ความเป็นไทย อยู่ที่ไหนก็สวยงาม แต่ว่าชุดกัมพูชาเนี่ยสิโอ้ยขนาดเขาบอกว่าในคลิปวิดีโอเนี้ยเพลงยังใส่เป็นเพลงไทยเลย โอ้ยสุดยอด คือเข้าใจนะ ส่งกำลังใจให้คนไทยเนี่ยทำอย่างเต็มที่ละกัน ส่วนวัดเนี่ยเป็นอังกอร์วัด สวยงามอยู่แล้วค่ะ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของกัมพูชา อันนี้ยอมรับ แต่ว่าชุดจะต้องพูดให้ถูกว่านี่คือไทยเดรส เป็นชุดไทยค่ะ และคนสวมใส่ก็คือคนไทยนะคะ บางคนก็บอกอ้าวงง เมื่อก่อนที่พวกกะมีบอกเองอะว่าห้ามใส่ชุดไทยเข้านครวัด และตอนนี้ตกลงเป็นยังไงเนี่ย บางคนก็บอกว่าเอิมสังเกตดูซับในสบายทำไมดูแปลกแปลกคะ ดูหนาเตอะเลยอะบางคนบอกว่าถ้าเขมรจะบอกว่าเป็นชุดเขมรแบบนั้นหล่อนจะต้องไปขอขึ้นกับยูเนสโกก่อนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นหนับหนุนจ้ะหนับหนุนให้พวกกะมีเนี่ยสู้นะจ๊ะ ไปยื่นกับยูเนสโกเลยว่าชุดแบบนี้ตกลงจะกลายเป็นชุดเขมรโบราณได้หรือไม่ บางคนบอกว่านี่แหละ Amazing Thailand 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 เท่านั้น ขนาดเพลงในเนี้ยยังเป็นไทยซองเลย และจะบอกว่าทุกๆอย่างเป็นของเมน โอ้ยคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะก็เป็น Miss Planet Indonesia บอกว่าเธอสวยงามมากๆเลยภายใต้ชุดที่มีสบายเหมือนกับชุดไทย แต่ดูนะคะ อันนี้ชัดเจนเลยที่บริเวณกระโปรงของน้องเขาเนี่ย โอ้โห ยับเป็นเส้นเลย แสดงว่าเพิ่งถอดออกมาจากห่อเนี่ยคือไม่รีดเลยนะคะ ดูสิคะ ความพิถีพิถันของเวทีประกวดนางงามของประเทศกัมพูชาจะออกมาเป็นแบบนี้ละค่ะ แบบนี้ต้องหัวเราะเป็นยังไงคะปรำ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 แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีคนอินโดนีเซียมาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยค่ะ บอกโอ้ล่ะล่ะสวยมากกว่าประเทศอื่นๆเลยสำหรับคนอินโดนีเซียสวยจริงๆ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาคอมเมนต์นะคะบอกว่าขอให้อินโดนีเซียสมความปรารถนาได้มงกุฎสมดั่งใจ เธอเนี่ยสวยจริงๆ ภายใต้ชุดแบบนี้ แล้วก็มีหลายคนนะบอกว่า อุ้ย Thai costume so beautiful not Khmer dress จ้า เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วอ่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ เห็นแล้วหัวเราะเป็นปรำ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 ร่วมกัน แล้วก็มาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ